พาคุณผู้ชมนะคะไปดูพิธีพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารสามหาบนะคะที่พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะได้นำข้าราชการและญาตินะคะร่วมพิธีพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารสามหาบในการเก็บอัฐพลทหารกล้าที่สละชีวิตเพื่อชาตินะคะในการต่อสู้เหตุชายแดนที่ไทยกัมพูชาค่ะ ที่วัดกลางอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารสามหาบในการเก็บอัฐิพลทหารเทิดศักดิ์ศรีลาชัยอายุ ยี่สิบ ปี สังกัดกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์ที่พลีชีพจากการปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาใกล้พื้นที่ปราสาทคณาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะโดยมีพระครูโพธาศรีลังการรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและญาติของครอบครัวผู้เสียชีวิตเข้าร่วมพิธีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการบำเพ็ญกุศลออกเมรุ พร้อมพระราชทานเพลิงศพแก่พลทหารกล้าผู้เสียชีวิต และพระราชทานผ้าไตร และภัตตาหารสามหาบ ในการเก็บอัฐิพลทหารเทิดศักดิ์ศรีลาชัย ณ วัดกลาง อำเภอขุนขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษการพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารสามหาบในการเก็บอัฐิพลทหารกล้าที่เสียชีวิตในครั้งนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เป็นขวัญและกำลังใจแก่ครอบครัวผู้สูญเสียอย่างสูงสุด ซึ่งหลังจากประกอบพิธีจัดเก็บอัฐิแล้ว ญาติผู้เสียชีวิตนะคะก็จะได้นำอัฐิค่ะกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนิยมพร้อมญาติญาติที่ภูมิลำเนาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะแก่ครอบครัวของพลทหารกล้าที่ได้เสียสละชีวิตนะคะเพื่อชาติของเรานั่นเองค่ะ